เสียงอ่านนี้ เพื่อประโยชน์ แก่ผู้พิการทางสายตา และผู้ที่ไม่สะดวกในการอ่าน สภาสัตว์หางสั้นหางยาว เรียบเรียงโดยพิมพร ฉายเทียนธรรม อ่านโดยแสนหวาน เรื่อง นายพรานน้อย นานมาแล้วในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีนายพรานและลูกชายอาศัยอยู่ วันหนึ่ง นายพรานพาลูกชายของเขาออกไปล่าสัตว์ด้วยกันในป่า ระหว่างทาง นายพรานแวะรับลูกชายของน้องสาว ที่อาศัยอยู่ไม่ไกลร่วมทางไปด้วย พวกเขาเดินทางไปเรื่อยในป่า จนเจอที่ที่เหมาะสมสำหรับสร้างที่พัก แล้วพวกเขาก็ช่วยกันสร้างกระโจมจากกิ่งไม้ไว้หนึ่งหลัง เป็นที่พักแรม นายพรานและเด็กทั้งสองออกล่าสัตว์ ได้วางกับดักทุกวัน เป็นเวลาถึง1 เดือนเต็มในป่าแห่งนี้ แต่พวกเขาก็ไม่เคยล่าสัตว์ได้เลยแม้สักตัวเดียว เวลาผ่านไปอีกหลายวัน จนกระทั่งเช้าวันหนึ่ง เมื่อนายพรานกำลังจะออกจากกระโจมไปล่าสัตว์ เขาเห็นอะไรบางอย่าง นอนขวางกระโจมอยู่ ทันใดนั้น เขาก็ตกใจสุดขีด เสือขนาดใหญ่นั่นเองที่นอนขวางกระโจมอยู่ เขาไม่รู้จะทำอย่างไรดี เพราะในกระโจมไม่มีฟืนสำหรับจุดไฟเพื่อไล่เสือไป ทั้งสามคนจึงไม่กล้าที่จะออกจากกระโจมตลอดทั้งวัน และเช้าวันต่อมา นายพรานก็ทนไม่ได้ จึงตัดสินใจพูดกับเสือ นายพรานได้โปรดปล่อยเราพ่อลูกไปเถอะ เราจะทิ้งลูกชายของน้องสาวไว้ที่นี่ แล้วเสือก็หลีกทางให้นายพรานกับลูกชายไป โดยทิ้งหลานชายที่กำลังนอนหลับไว้ในกระโจมอย่างนั้น เมื่อเด็กชายตื่นขึ้นมา ไม่เห็นใคร นอกจากเสือตัวใหญ่ที่เฝ้าอยู่ข้างนอก ก็ร้องไห้อย่างหมดหวัง เด็กชาย ได้โปรดหลีกทางให้ฉันเถอะ ฉันสัญญาว่าจะไม่หนีไปไหน ฉันเพียงแต่อยากอาบน้ำและกินอาหารเท่านั้น แล้วเสือก็หลีกทางให้เขา เด็กชายออกมาอาบน้ำ กินอาหารและผ่าฟืนเพื่อจุดไฟในกระโจม เมื่อเด็กชายได้กลับเข้าไปข้างในแล้ว เสือก็กลับมาเฝ้าหน้ากระโจมอีกครั้ง คืนนั้น เด็กชายฝันประหลาด เขาฝันเห็นเสือตัวนั้น แต่ในฝันเขาได้ยินเสียงของมันพูดชัดเจน เสือ พวกเราต้องการความช่วยเหลือ เราเห็นแล้วว่าเจ้าเป็นคนกล้าหาญ เจ้าคงจะช่วยพวกเราได้ บนภูเขามีสิงโตตัวหนึ่ง ถ้ามันคำรามหนึ่งครั้ง เสือทุกตัวที่ได้ยินจะล้มลงขาดใจตาย และเมื่อสิงโตคำรามครั้งที่สอง เสือทุกตัวก็จะกลับมีชีวิตอีก ได้โปรดช่วยเราฆ่าสิงโตตัวนี้ด้วยเถอะ แล้วเด็กชายก็ตื่น เขากินอาหารในกระโจม แล้วจึงออกไปพูดกับเสืออีกครั้ง เด็กชาย หลีกทางให้ฉันเถอะ ฉันต้องทำหอกอีกหลายอันเพื่อฆ่าสิงโต เสือก็หลีกทางให้ เด็กชายถือขวานตรงไปตัดต้นไม้ แล้วเหลาเป็นหอกไม้8 อัน รวมกับหอกเหล็กที่เขามีอยู่แล้ว เด็กชายก็มีหอกทั้งหมด9 อัน ตอนนี้เขาพร้อมแล้วที่จะเผชิญหน้ากับสิงโต เด็กชาย เสือนำทางฉันไปที่อยู่ของสิงโตที แล้วเสือก็ให้เด็กชายขี่หลัง มันวิ่งไปเรื่อยอย่างรวดเร็ว จนถึงภูเขาแห่งหนึ่ง เสือมากมายหลายตัวชุมนุมอยู่ที่นี่ก่อนแล้ว ทุกตัวก้มหัวให้เด็กชายอย่างนอบน้อม ทันใดนั้น สิงโตตัวมหึมาก็เดินออกมาจากถ้ำบนภูเขา แล้วมันก็คำรามเสียงสนั่นหวั่นไหว เสือทุกตัวล้มลงขาดใจตายทันที สิงโตคำรามอีกเป็นครั้งที่สอง สิงโตคำรามอีกเป็นครั้งที่สอง และเสือทุกตัวก็กลับมีชีวิตขึ้นอีก แล้วสิงโตก็เดินกลับเข้าไปในถ้ำ เด็กชายไม่รอช้า เขาปักหอกเหล็กไว้ที่พื้น แล้วเริ่มปีนขึ้นไปบนภูเขา ตลอดทาง เขาจะปักหอกไม้ไว้ที่พื้นเป็นระยะระยะ จนถึงหอกอันที่7 เขาก็ปักขึ้นมาที่ปากถ้ำของสิงโตพอดี เด็กชายค่อยๆเดินเข้าไปในถ้ำ นั่นไง สิงโตตัวใหญ่กำลังนอนอยู่ แล้วเด็กชายก็ขว้างหอกไม้อันที่8ใส่สิงโตทันที สิงโตโกรธมาก มันรีบวิ่งตามเด็กชายลงเขาทันที เด็กชายวิ่งลงภูเขาโดยไม่เหลียวหลัง แต่เมื่อเขาวิ่งมาถึงที่ที่เขาปักหอกไม้ไว้ เด็กชายก็จะดึงมันขึ้น และขว้างใส่สิงโตอย่างแม่นยำ จนกระทั่งครบ7 อัน เมื่อลงมาถึงตีนเขา สิงโตก็ได้รับบาดเจ็บ จนไม่มีแรงพอจะทำร้ายเด็กชายได้อีก แล้วเด็กชายก็ใช้หอกเหล็กอันสุดท้าย แทงสิงโตจนถึงแก่ความตาย เสือทั้งหมดที่เห็นเหตุการณ์ และหมอบราบคำนับให้เขาเช่นเดียวกับวีรบุรุษ แล้วเด็กชายก็ขี่หลังเสือ ตัวที่พาเขามากลับไปที่กระโจม เด็กชายเริ่มดักสัตว์อีกครั้ง แต่คราวนี้เขาใช้ถุงมือทำรอยให้เหมือนรอยเท้าของตัวเซเบิลไว้ รอบๆกับดักด้วย ไม่นานนัก เขาก็จับตัวเซเบิลได้มากมายนับไม่ถ้วน เด็กชายกลายเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดคนหนึ่ง และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตลอดชีวิตของเขา